สังกะสีมันเหลือเนาะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักอยู่ทางบ้านนะครับเดินทางไป
ก็เลย ไป ทาบใส่ข้างข้างหัวนอนเนาะ
มามอบ
ใช่
ตรงหัวนอนพี่ทิศนะเพื่อที่จะปิดไม่ให้แมว
บ้านมอบ
มันขึ้น
ขึ้นเหมือนเดิมแหละปิดไม่
มันปีนแต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า
ปิดไม่ให้เอ่อฝนสาด
ฝนสาดด้านด้านหัวนอนเนาะ
ใช่
ถ้าเราปิดหมดนะคะก็เราไม่ได้ใส่หน้าต่างมันก็จะดูทึบเกินไป
ใช่
แต่เมื่อวานก็ใส่ตรงที่หัวนอนกี่แผ่นเมื่อวาน
สอง
สองแผ่นนะคะแต่
สองสี่แผ่น
แต่หน้าบ้าน หน้าบ้านไม่ได้ปิดนะก็ยังเป็นคงเป็นไม้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็น่าจะมี พ่อผู้ใหญ่มาด้วยนะคะเพราะว่าเรียนเชิญแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่ท่านที่มาหาพวกเราที่บ้านน้องกิฟเนาะพ่อมาต่อย
ใช่
นะคะ ก็พร้อมที่จะมอบนะคะสิ่งดีๆนะคะให้กับผู้ไม่มีโอกาสนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนนะโครงการผู้มอบโอกาสสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี้กำลังเดินทางครึ่งหรือยังเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะคะ วันนั้นก็พาไปทางโน้นวันนี้ก็พามาทางนี้นะเริ่มจำไม่ได้แล้วนะพี่น้องนะว่ามันมีกี่ทางนะ เขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่กันเต็มเลยเนาะ วันนี้ลมแรงนะคะอากาศก็หนาวนะ
หนาว
หนาวแต่ตอนเย็นวานนี้แล้ว
เลื่อมตาเด้พระอาทิตย์ก็ แปดโมงสี่สิบแล้วนะ นัดเก้าโมงเนาะการมอบบ้านของเรานะคะ
โอ้ลมแรงเลย บ้านน้องกิฟดี
พอผ่านบ้านน้องกีไปแล้วนะ นี่ นี่บ้านน้องกิฟวันนี้วันอาทิตย์นะคะ
พ่อผู้ใหญ่ก็
ไป
น่าจะรอเราเลยเนาะ
เดี๋ยวเราวับไปที่นู่นเลยนะคะ กระโดดสายไฟจากสายเพยจะได้
<laughs>
อยู่แถวนี้สายไฟหลายยุงยิงยุงยิงอยู่เลย ใกล้ถึงแล้วครับ เอฟ ซี
ว่ามันน่ะคิดว่ามันจะตายครับ
อืม
อืม
ออกใช่
มันตก ที่ทุ่งนา มันก็น่าปลูกนะเพราะว่ามีร้านมันใกล้เนาะ
ใช่
แล้วก็ที่รับซื้อมันสำปะหลังมันใกล้ อย่างบ้านเรามันไม่น่าปลูกมันไม่มีที่รับซื้อ
ใกล้จะถึงแล้วครับ สรุปแล้วทางยามคืน มันเปลี่ยวเนาะ
อืม
ครับ ยัง ทางแยกแล้วครับ เอฟ ซี เลี้ยวขวาไปอีกหน่อยก็ถึงแล้ว
รับมาถึงแล้วนะคะ
อืม
โอ้ชาวบ้าน
มารอเลย
เอาเรือจอดข้างนอกก็ได้
นะครับ เอฟ ซี มาถึงแล้วครับ เอฟ ซี
ถึงแล้วค่ะ
อุ้ย ลงจากรถแล้วครับ เอฟ ซี เวียนหัวหน่อยนึงแล้วครับเด้อ นี่ครับ นี่
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่
ฮะ
อาบน้ำต้อนรับต้อนรับ
อาบน้ำได้เศร้า
โอ้โห
นี่คือแม่ผู้ใหญ่ครับโอ้ย
รอแท้มันนี่
โอ้หนาวหนาว
หนาวแล้วอ่ะ
โอ้แม่ผู้ใหญ่ก็ใส่เสื้อนี้มาพ่อผู้ใหญ่ก็ใส่เสื้อนี้
ใช่ก็เลยลอง
ลองเลย
หล่อนะครับ
ไปได้กี่ไรปะ
บ่ครับ
บ่ไหล
ครับผม
ไม่คือวางสั้น
บ่ทันได้ลองอยู่เลยครับ
โอ้
โอ้
มันก็ปวดเนาะ
ยังบ่ทันลองอยู่เนาะ
พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่มาพร้อมแล้วพี่ทิศก็อาบน้ำเรียบร้อยนะวันนี้
ทาแป้ง
ทาแป้งเออ
อย่างรอเลย
ต้อนรับ เอฟ ซี กับแกงสีเสียหาย
เหงาแล้วเนาะวันนี้บ่เหงาหรอกเนาะเปิดดังๆ
ยังเหงาได้
วิทยุน่ะ
ยังเหงาได้
เป็นว่ารีโมทรีโมทโทรทัศน์
มันเป็นอะไร
มัน
เจ้ากดพิษเดิน
กูกดบ่ได้
กดให้เพิ่นไหมเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ให้พี่เอก
มาก่อน
ประเทศไทย
สั่งอีกเขายังสิจัดการให้เกี่ยวกับไฟ
เอาลงเหรอมือน่ะมันปวดน่ะเอาลง
หนาว
หนาว
มาดาละอำนาจนะเจ้า
โอ้ทาแป้งยางรอเลย
ครับ
อ่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ